นะครับ รูปหนึ่งในชีวิตนะครับ สาธรคุณ
ปกติก็หนังกี่คนนะคะ
นามสกุล
เลือด
ว่า อะไรนะ เอาตอนนี้ไม่เป็นไร นะ ถือว่าเราเตรียมพร้อมเหมือนกัน300 บาทก็ถือว่าเป็นการตอบสนองนโยบายของ รัฐบาลการท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็น ท่านให้ความสำคัญ
ใช่ค่ะ
ดูแลและก็เรื่องราวของความปลอดภัยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมาต้อนรับนะครับท่านนายอำเภอ สำคัญอรไทยนั่นคือกำนันดำรงศักดิ์วรรณบวรท่านเป็นกำนันพื้นที่ของตำบลเขากอบ
เดี๋ยวรอ แรง
ถูกต้องครับ
ค่ะ คือการใส่หน้ากากตลอดเวลา ก็
ครับยินดีต้อนรับครับท่าน คุณประทีปจงทองอดีตนายกสมาคมการท่องเที่ยว นะครับคุณลักษณ์รองอุตสาหกรรม นะครับการท่องเที่ยวก็ นะครับ ก็ ที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับเราได้มากัน ก็พิธีการเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ท่านนายอำเภอ นะครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสนี้
ผู้ข่าวรายงานนะคะนางสันติพรจงกลางค่ะผู้อำนวยการ
ท่านสำคัญอรไทย นายอำเภอห้วยยอดครับได้ให้เกียรติมา การเปิดถ้ำเลเขากอบนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุด น่ารักมากๆเลย
โอ้โห จะกลับมา100 คนเลยนะคะมากันกี่คน
ดิฉัน นางสันติกรจงการ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองกลางตำบลเขากอบ กิจกรรมท่องเที่ยววิถีไทยในสไตล์ New Normal กิจกรรมที่ 1 เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลการท่องเที่ยวของถ้ำเลเขากอบในรูปแบบ New Normal และประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโรคระบาด ในแหล่งท่องเที่ยว ตามมาตรการ 5+1 จุดลงทะเบียนผ่านแอปไทยชนะ 2. จัดให้มีเครื่องวัดจุดทำความสะอาดทุกครั้งก่อนและหลังการให้บริการนักท่องเที่ยว ไว้ลำละ300 บาท นักท่องเที่ยวนั่งได้ไม่เกิน3 คน ในการกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากศูนย์พัฒนา ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท
ท่านผอ.กองคลังนะครับ ผู้แทน ท่านสาธารณสุขรักษาการสาธารณสุขอำเภอนะครับ คุณชุมพลนะครับ รองประธานอุตสาหกรรม ครับ เขากอบเนี่ย ผมก็พูดเสมอนะครับ ตั้งแต่ อยู่ที่หาดสำราญเป็นอำเภอหาดสำราญผมก็พูดกับทีมงานว่าสมัยนั้นเนี่ย เที่ยวของคน ห้วยยอดนะ แต่ถ้ำเลเขากอบเนี่ยมันเป็นการ รับตำแหน่งที่นี่ ก็ตรงช่วงโควิดพอดีเลยนะครับ แล้วก็เมื่อมีการผ่อนคลายเนี่ย ผมกับทีมงาน เข้ามาจัด ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่าน เศรษฐกิจที่จะมาค้ำจุนให้กับคน ตำบลเขากอบและเปิดถ้ำเลเขากอบขึ้นในวันนี้นะครับ แล้วก็ ให้ ถ้ำเลเขากอบของ คนห้วยยอด
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอสำคัญอรไทยนะครับ
ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดต่อจากนั้นก็
ทุกคนทำตามได้นะคะ
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลาลาปันปันปันลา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 
เอามองกล้องด้วยลูกมองกล้องลูกจะได้ออก สื่อกับท่านนายอำเภอโอ้โห
โอ้ มือโปรนะคะอย่างนี้
มีการเรียกว่ากดไลค์นี่สุดยอดมากๆเลยลูกไทยเนาะ มองกล้องนะครับมองให้ทั่วเลยกล้องไหนที่ใหญ่ที่สุดมองกล้องนั้นลูกกล้องไหนที่ใหญ่ที่สุด
แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ผ้า
ครับ ฮะ
อย่างที่เราบอกนะคะว่าก่อนและหลังใช้บริการนะคะเราจะมีการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัยที่สุดค่ะ
ถูกต้องครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวในการผ่าน ในการต้อนรับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ประทับใจ
แต่ว่า รอยยิ้มคงไม่ได้แล้วนะคะ
อะไรนะฮะ ยิ้มได้แต่ว่า
ยิ้มได้ยิ้มภายใต้หน้ากาก
จะมองเห็นรอยยิ้มหรือเปล่านี่ก็ต้องดู
อาจจะต้องจ้องตากันนิดนึง
<laughs> นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นหัวใจของการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีพนักงานเหล่านี้การท่องเที่ยวก็ไม่เกิด
หน่วยนำความหวังมาด วยพลังน้อมนำความดี รุน คอยว่าคอยซ่อนปอยากก่อนช่วยปลูกช่วย
เพลงรอยฉันพันว่าง เมืองตรังมีนาสงขลามีบ่อนาไรละโบนาไรมีมัง นาปลานาเลนาโบชื่อดังที่ปลางามจังนาพี่บังนาโบ นาวงนาโยงนานอนนาตามิกนาต้นตามนาบิลลาโน จบสิ้นอย่างนาไว้ลาก่อนพรเวลาเรื่องต่อฟังตาเรื่องไร
ดูทุกวันบางทีแม่ไม่ออกตรงนี้เป็นที่กระติกครับ ครับอันนี้นุ่มซ่าอย่างสุดกับตรงกลางครับแต่งานเป็นครอบครัวแรงปลายมือครับ อันนี้มันอยู่ขั้นเอง อยู่ในความสมบูรณ์ของนี้แบบตำราใช่ เราติดไฟไว้เยอะไม่ได้ครับ ด้วยนะครับ นี่เป็นจุดติดตามนี่เป็นจุดติดเสีย